ทุกคนอย่างที่ทราบกันนะคะ แปลงนี้เราได้มาทำการบันทึกเทปหลายรอบแล้วนะคะ แล้วก็มาตั้งแต่เริ่มทำใบก่อนที่จะมีดอกนะคะ นั่นรอบหนึ่งแล้วก็มารอบที่เป็นดอก มารอบที่เป็นลูก และวันนี้นะคะเราจะพาทุกคนนะคะ มาเยี่ยมชมแปลงที่ท่านรองนรินทร์นะคะ ในระยะ หลังเก็บเกี่ยวนะคะว่า หลังจากที่เราใช้ปุ๋ยแบล็คแคทต่อเนื่องมาทั้งตลอดฤดูกาลถูกไหมคะพี่
ครับครับ
ตลอดฤดูกาลแล้วก็แบล็คแคทอย่างเดียวถ้าเป็นทางใบ
ครับครับทางใบ
นะทางใบแบล็คแคทอย่างเดียว ฉีดพ่นอย่างต่อเนื่องมา
แล้วใบมันใหญ่ด้วย
สภาพหลังตัด เทียบกันกับที่ผ่านมาแตกต่างกันมากไหมคะพี่
แตกต่างครับ
เป็นไงบ้างคะ
ใบมันใหญ่ดี แล้วเขียวตลอดเลย
ใบใหญ่ ใบก็ยังเขียวตลอด
ครับครับ
ใบไม่มีเนี่ยเพิ่งตัดไปเมื่อเดือนวันที่ประมาณ18เดือนเมษาใช่ไหมคะ
หมดวันที่19
18 19โดยประมาณนั้น
ใช่ ทีเนี่ยหมดวันที่19
ค่ะ แล้ววันนี้วันที่7ต้นเอยใบเอยยังมีความเป็นเขียวขนาดนี้พอใจไหมคะพี่
ครับ พอใจครับ
<laughs> มีใครผ่านไปผ่านมาแล้วเขาแปลกใจบ้างไหมพี่
<laughs> แปลกครับแปลก <coughs> เพราะว่าใบมันเขียว
ใบยังหนาอยู่นะพี่นะถ้าอย่างนั้นแสดงว่าก็คือถ้าในเรื่องของความสมบูรณ์สมัยก่อนเนี่ยการทำทุเรียนบางคนเนี่ยในช่วงที่เป็นลูกหรือเป็นดอกเวลามียอดอ่อนออกมาเขาจะกดยอดถูกไหมคะ
ครับ ใช่
ของเรากดไหม
นี่ไม่กดไม่กด
ไม่กดเลยนะคะปล่อยให้ไหลเลย
ใช่ ปล่อยไหลเลย
แล้วลูกร่วงไหมดอกร่วงไหม
ไม่ร่วง
ไม่ร่วง แล้วสุดท้ายเนี่ยคือผลของมันคือหลังจากที่เราปล่อยให้มันไหลก็คือหลังตัดปุ๊บมันจะได้สภาพต้นที่เราฟื้นฟูง่าย
ใช่